กุนซือสเปอร์เอ่ยถึงลูกทีม สอง รายหลังยิงจุดโทษพลาดชวดแชมป์ซูเปอร์คัพโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ระบุภูมิใจในตัวลูกทีมทุกคนนะครับผมนะแม้จะดวลจุดโทษแพ้ปารีสเซงต์แชร์กแมงด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สี่ เสมอใน เก้าสิบ นาที สอง ประตูต่อ สอง ครับชวดคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตาม ชี้ทุกคนเล่นได้ perfect ตลอด แปดสิบ นาทีครับเมินโทษ สอง นักเตะที่ยิงจุดโทษพลาดเกมดังกล่าวครับสเปอร์นำอยู่ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับจนถึงนาทีที่ แปดสิบ แต่มาโดนเปแอสเชรัว สอง เม็ดในช่วงท้ายเกมครับทำให้ต้องยืดเยื้อไปจนถึงช่วงการดวลจุดโทษและเป็นเปแอสเชที่ยิงแม่นกว่าคว้าแชมป์ไปครองครับแฟรงก์กล่าวว่าผมภูมิใจในสโมสรแฟนบอลและนักเตะมากๆครับผมคิดว่านักเตะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในการเจอกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกครับบางทีอาจจะเป็นทีมที่ดีที่สุดก็ได้นะครับผมคิดว่าตลอด เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ นาทีพวกเราเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบแทบไม่ปล่อยให้พวกเขาได้ยิงประตูเลยนอกจากนี้แฟรงก์ยังปกป้องมาทิสตาลนะครับผมนะฮะแล้วก็มิกกี้ฟานเดอร์เฟนที่ยิงจุดโทษพลาดอีกด้วยนะครับโดยระบุว่ามันก็เหมือนกับการโยนเหรียญอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมต้องขอบคุณนักเตะทุกคนที่กล้าก้าวออกมาครับพวกเขากล้าหาญมากๆ